ค่ะวันนี้หมอจะมาสาธิตวิธีการฉีดฟิลเลอร์คางนะคะ อย่างที่เห็นว่าหน้าของน้องเขาเนี่ยถ้าหากว่าจากหน้าผากมาคิ้ว ว่าจากคิ้วมาจมูกแล้วก็จมูกมาคางเนี่ยช่วงคางเนี่ยที่จริงแล้วคงต้องยาวกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะทำให้หน้าดูสมส่วน แล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยมันดูเขาเรียกว่ากลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะดูสวยขึ้นดูหน้าหวานขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฉีดฟิลเลอร์คาง ซึ่งยี่ห้อที่ใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ Restylane นะคะวิธีฉีดก็ไม่มีอะไรง่าย ๆ เลยค่ะหมอก็จะจับดูว่าน้องเขาควรที่จะเติมคางตรงไหน ถ้าอยากเติมตรงไหนหมอก็ฉีดเติมเข้าไปเท่านั้นเองไม่มีอะไร <laughs> ง่ายมากนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแสดงวิธีฉีดนะคะ นั่งพิงได้เลยนะคะ ก้มหน้านิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ เอาแล้วนะคะ อย่างตอนนี้นะคะหมอจะฉีดตรงกึ่งกลางใบหน้าของน้องเขานะคะ ก็ทิ่มเข้าไปเลยแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ดันยาเข้าไป เจ็บไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะทำคือคางน้องเขาค่อนข้างตัดมาก มีแล้ว
เจ็บ
ไม่มีเลือดเลยนะคะไม่แทบไม่มีเลือดออกเลย นี่ก็ฉีดตรงริมหน่อย ให้มันมี slope มี curve นี่ก็มาตรงนี้หน่อย เห็นไหมคะ ตรงนี้มันเริ่มมีแล้วเราจะเติมตรงนี้อีกหน่อย รอดูซิว่ามีเลือดออกหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ดันเข้าไป ส่วนตัวหมอแล้วหมอฉีดไปได้สักประมาณหนึ่ง แล้วหมอก็มักจะให้คนไข้เนี่ยดูกระจกก่อน เดี๋ยวหมอขอนวดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูกระจกนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับฟิลเลอร์คางนะคะ
อืม
จริงๆสำหรับน้องเบลเนี่ยหมอคิดว่าหมอจะฉีดโบท็อกคลายกล้ามเนื้อตรงนี้นิดนึง คางน้องก็จะลงมาอีกนิดนึงประมาณนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีนึงว่าเราจะฉีดฟิลเลอร์เพิ่มอีกสักหลอดดีไหมเนาะ แต่ถ้าเทียบกับ before แล้วจะจำได้ว่าตอน before น้องเขาจะคางตัดมาก ตอนนี้คางก็จะดูเป็นตัว V มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้องคลายกล้ามเนื้อตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเราอาจจะพิจารณาฉีดฟิลเลอร์คางเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงเนาะแต่เบื้องต้นตอนนี้ 1 หลอดเนี่ยก็เห็นผลพอสมควรแล้วหน้าที่มันดูแบบว่าไม่ค่อยเรียวไม่ค่อย V ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตัว V มากขึ้นจากการที่เราเพิ่มมิติตรงคางนะคะ